ผมเรามาดู Suzuki Carry กันใหม่นะครับคันนี้นะครับ ปี 15 นะครับผมคันนี้ ไม่120,000กว่าๆนะครับ อาจจะใช้งานเยอะนิดนึงแต่ เครื่องยังดีอยู่นะครับ รถไม่มีชนแน่นอนนะครับ น็อตสีดำปกตินะครับผมไม่ขยับ ตัวนี้จะมี liner นะครับสามารถเปิดได้3ด้านนะครับผม เครื่องเงียบๆเลยครับผม นี่นะครับ liner เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เดินนิ่งเลยครับผม ปี 15 นะครับคันนี้ หน้าเดิมนะครับตัว R อยู่นะครับ ตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ คันหน้าจะเป็นสีเทานะครับผม สติกเกอร์อยู่นะครับแผงหลังก็จะเป็นสีเทาเหมือนกันกับคานหน้านะครับ ฝากระโปรงก็จะเป็นสีเทานะครับด้านใน สีเทาเหมือนกันหมดนะครับ ปี 15 นะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละ 3,500 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085 236 9000 ขอบคุณครับ